หน้ามันหย่อนคล้อยเยอะตามอายุไอ้พี่ก็เลยตัดสินใจวันเดียวก็นั่งเครื่องมาเลย
ฮะ
ออกกำลังกายมายี่สิบสี่ปีแล้ว
ทำไมมันมันไม่ช่วยเรื่องใบหน้าเหรอครับ
หน้าเราต้องมาทำผ่า facelock กับอาจารย์อย่างเดียวแต่มันจะช่วยได้เป๊ะขึ้น
อืม
หลังทำก็ไม่เจ็บไม่ปวด
หลังทำก็ไม่เจ็บปวดไม่ทันจะเอาแล้วออกกำลังกายได้เจ็ดวันก็ออกกำลังกายได้เลย
ชื่ออะไรครับ
พี่หลวยอายุหกสิบเอ็ดปีทำ facelock สองชั้นแล้วก็ทำตา
ทำไปกี่วันแล้วฮะ
ค่ะ สามสิบวันค่ะ
โอ้แล้วเหตุผลที่ทำอ่ะทำไมถึงอยากทำครับ
หน้ามันหย่อนคล้อยเยอะตามอายุไอ้แต่ว่าเราก็อยากจะสวยก็มาทำที่กับอาจารย์เพราะชื่อของอาจารย์ก็ทำทำแล้วที่ผ่านๆมาก็สวยน้องสาวมาทำแล้วก็สวย
อืม ก็คือน้องสาวมาทำก่อน
ใช่
แล้วก็พี่ก็ไปคุยกับน้องสาว
ไปคุยต้องถามว่าต้องมาทำกับอาจารย์คนเดียวอย่าไปทำที่อื่นแล้วเธอจะเสียใจเธอเชื่อฉันลงมาที่นี่อย่างเดียว เลยพี่ก็เลยตัดสินใจวันเดียวก็นั่งเครื่องมาเลย
โอ้ โอ้วันเดียวเองเหรอพี่
มาทำเลยใช่พอแล้วก็พบอาจารย์เสร็จแล้วก็ทำเลยทีเดียวสวยตามที่ต้องการเลย
แล้วในวัยนี้เนี่ยพี่ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ออกกำลังกายวันก็เกือบสองชั่วโมงแล้วก็คุมอาหารไปด้วย
นะฮะ
ออกกำลังกายมายี่สิบสี่ปีแล้ว
ทำไมมันมันไม่ช่วยเรื่องใบหน้าเหรอครับหรือว่ายัง
เขาเพราะใบหน้ามันมันก็ไปตามอายุมันก็ มันก็หย่อนคล้อยแต่ว่าแขนขาตัวมันก็มีกล้ามเนื้อดีกระชับดี
กระชับ อ่า
มันก็ไม่เหี่ยวเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อ
มันก็ไม่เหี่ยว
โอ้พี่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหมีกล้ามเนี่ย
นี่กล้ามแข็งกล้ามแข็งไปเลย
อ่าไม่มีแบบหย่อนอะไรนะแขนเขินแบบ
มือก็ ไม่มีเซลล์ ซูอะไรเลยก็ไม่มีแขนก็ตึงดี
โอ้โหอันนี้คนวัยหกสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
หกสิบเอ็ดค่ะ
โอ้เซลลูไลท์แบบไม่
ใช่แต่หน้ามันก็ช่วยไม่ได้เยอะไงหน้าเราต้องมาทำผ่า facelock กับอาจารย์อย่างเดียวแต่มันจะช่วยได้เป๊ะขึ้นอย่างน้อยอ่อนมา
อืม ครับ
อืม
สิบปีก็ยังดี
ผมก็เหมาะกับรูปร่าง
กับบอย ใช่
อืมแล้วแบบทำไปแล้วสามสิบวันเนี่ยคนรอบข้างเห็นหรือยังฮะ
แล้วก็ก็แปลกใจว่าเธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าเธอมันตึงๆไปหมดขาวๆหรือเธออ้วนบอกไม่ได้อ้วนพอไปดึงหน้า facelock ที่ธีรพรคลินิกมากับอาจารย์ชลธิศอ๋อบางคนบอกเก็บโอ้ฉันจะไปด้วยนะหน้าเธอสวยจัง
แล้วคนที่แนะนำพี่อะเห็นหรือยังน้องสาว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วก็
ก็บอกเลยนะฉันบอกเธอแล้วว่าเชื่อฉันว่าต้องสวยออกมาสวยเป๊ะเลยเธอ ขนาดวันแรกวันแรกสองวันแรกคือหน้าก็วีขึ้นไปเลยหน้าเป็นวีเลยจากรูปมันก็ปิดกันเลย
อืม มันเจ็บไหมปวดไหมอาการ
ไม่ ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยเลย
นะ
ไม่เจ็บเลยทำฟันยังเจ็บกว่าเยอะนะทำหน้ากับอาจารย์นะไม่เจ็บเลยแผลยาพาราสักเม็ดก็ไม่ต้องกิน
อ่า ฮะ
พอไม่ปวดอะไรเลยตั้งแต่แค่มันตึงๆอย่างเดียวแค่นั้นเอง
โอ้ หลังทำก็ไม่เจ็บไม่ปวด
หลังทำก็ไม่เจ็บปวดไม่ทันจะเอาแล้วออกกำลังกายได้เจ็ดวันก็ออกกำลังกายได้เลย
โอ้
แต่ออกไม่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 หนักมากเกินถ้าเต้นซุมบ้าวันนี้ก็เต้นเบาๆสักนิดอย่าโยกแรงๆเกินแต่แต่เต้นครึ่งล่างใส่ใส่หนักๆได้แต่ข้างบนเบาๆนิด
เต้นแบบเบาๆไหนไหนสายสายให้ผมดู
สายเวลาเต้นเต้นเต้นเวลามันก็มีเต้นเต้นซุมบ้านมันก็ข้างบนเบาๆนี่ข้างล่างหนักๆได้ไม่เป็นไร
เออ
แต่ก็ละก็หนักมันเยอะไม่ค่อยได้เพราะมีรอยเย็บที่จกไขมันไปเอามาใส่ที่ในตา
อืม
มาเติมที่ตาให้ตามัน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 มีดูอิ่มเอิบอะโยคะก็เล่นได้อยู่
อ๋อ โอ้โยคะเล่นได้ด้วย
โยคะเล่นได้เล่นได้
โยคะเล่นแบบท่าประมาณไหน
ถ้าไล่แต่ว่าหัวอย่าอย่าหัวปักลงข้างล่างไง
อ่า
ยืดตัวยืดเส้นได้หมดทุกท่ายกเว้นหัวป
หัวัปัก
กลงข้างล่างเพราะมันยังมึนนิดนึง
อืมประมาณ ประมาณเจ็ดวันถึงออกกำลังกายได้
เจ็ดวันเล่นได้เลย
อืมก็ตัดไหมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
ใช่ใช่
ก็ออกกำลังกาย
เอากลับไปแต่ออกกำลังกายได้เลย คือว่าไม่ต้องคิดอะไรไอ้เยอะมาทำเลยกับอาจารย์เชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องสวย
อืม
คลินิก
ทีละพอ
ธีรพร
อ่า
ครับโดยอาจารย์ชลธิศ